ขบวนรถไฟไปยัง สถานีกลางบางซื่อ กำลังเข้าเทียบชานชาลาที่ สอง กรุณายืนห่างจากขอบชาน
Two.
ชาลา
Please stand clear of the platform edge.
Nai phon ดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้ก็มีความน่าสนใจเกี่ยวกับการรถไฟแห่งประเทศไทย แต่ไม่ใช่เส้นทางก่อสร้างการรถไฟทางคู่หรือว่าทางเดี่ยวหรือว่ารถไฟไฮสปีดความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินอะไรอย่างนี้คลิปนี้จะมาบอก เกี่ยวกับงานครับงานของการรถไฟ พนักงานขาดแคลนหลังจากกลับมา จากเที่ยว เทศกาลปีใหม่ท่านที่มีบุตรหลาน ก็ เชิญชวน บุตรหลานเข้ามาสมัครทำงานที่การรถไฟแห่งประเทศไทยได้นะครับ รายละเอียดของคลิปจะเป็นอะไร Nai phon ดูเลยฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยเคาะเพิ่มพนักงาน สามพันสามสิบแปด อัตราภายใน ห้า ปีชง คณะรัฐมนตรีปลดล็อก มติปี สี่สิบเอ็ด ห้ามรับเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนวิกฤต เดี๋ยวมาฟังรายละเอียดด้วยกันนะครับบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยเคาะเพิ่มพนักงาน สามพันสามสิบแปด อัตรา ภายใน ห้า ปีพร้อมเสนอคมนาคม ชงครม.ปลดล็อกมติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ให้บรรจุได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเกษียณด้านสหภาพแรงงานยื่นบอร์ดแก้ไขแก้ปัญหาขาดแคลนพนักงานก่อนวิกฤตย้ำฝ่ายปฏิบัติการแหล่งข่าวจากการรถไฟแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า ในการประชุมคณะกรรมการรถไฟ ครั้งที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มีนายจิรุตวิสารจิต เป็นประธาน เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมติเห็นชอบการทบทวนมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ให้รับพนักงานได้ไม่เกินร้อยละห้าสิบของจำนวนพนักงานที่เกษียณอายุ และอนุมัติแผนปรับอัตรากำลังให้เหมาะสมกับการดำเนินธุรกิจของการรถไฟ โดยขอดำเนินการรับพนักงานใหม่เพิ่มจำนวน สามพันสามสิบแปด อัตราในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อย เจ็ดสิบสอง ระยะเวลา ห้า ปี โดยปีแรกบรรจุ หนึ่งพันสองร้อย อัตรา และทยอยให้ปีต่อไปไม่น้อยกว่า สี่ร้อย อัตรา และทยอยในปีต่อไปไม่น้อยกว่า สี่ร้อย คนต่อปี โดยหลังจากนี้จะเสนอไปยังกระทรวงคมนาคมและคณะรัฐมนตรีต่อไปสำหรับมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เห็นชอบมาตรการแก้ปัญหาของการรถไฟ ตามความเห็นกระทรวงการคลัง ความเห็นตามมติคณะกรรมการกำกับนโยบายด้านรัฐวิสาหกิจ ซึ่งมีมาตรการลดค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรให้มีอัตราพนักงานจาก สองหมื่นสามสิบเอ็ด คน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหลือไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพันสิบห้า คน และลูกจ้างไม่เกิน สี่พันห้าสิบหก คน ภายในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า และงดรับพนักงานใหม่ ยกเว้นตำแหน่งที่เกี่ยวกับการเดินรถ และตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิพิเศษ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีผู้ปฏิบัติงานดังกล่าว ซึ่งการรถไฟได้ดำเนินการรับพนักงานได้ไม่เกินร้อยละห้าของจำนวนพนักงานที่เกษียณอายุตามมติคณะรัฐมนตรี ทำให้ปัจจุบันมีพนักงานจำนวน เก้าพัน คน และมีลูกจ้างประมาณ สามพัน คน ซึ่งต่ำกว่ากรอบ และมีผลกระทบต่อการปฏิบัติงาน นายสราวุธ สรานวงศ์ ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ยื่นหนังสือต่อนายจิรุต วิสารจิต ประธานบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอัตรากำลังพนักงาน และเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน โดยขอให้พิจารณาเสนอให้กระทรวงคมนาคมผลักดันเร่งรัดให้การรถไฟได้รับการพิจารณาจำนวนอัตราพนักงาน ให้เป็นไปตามข้อมูลตามกรอบอัตราของที่ปรึกษา ที่ศึกษากรอบอัตรากำลังที่เหมาะสมสอดคล้องกับภารกิจ ที่จะเพิ่มขึ้นตามความจำเป็น และความต้องการของหน่วยงานต่างๆ ตามกรอบอัตรากำลังประมาณ สี่พัน คน และขอให้เสนอยกเลิกเงื่อนไขตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ให้รับพนักงานได้ไม่เกินร้อยละห้าของจำนวนพนักงานที่เกษียณอายุ โดยในระยะเร่งด่วนเพื่อให้มีอัตรากำลังทดแทน และสามารถทำงานได้ทันที เพื่อรองรับการบรรจุนักเรียนวิศวกรรมรถไฟที่จบการศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ยังไม่มีอัตรารองรับจำนวน เก้าสิบเจ็ด คน และเสนอให้บรรจุลูกจ้างเฉพาะงานที่ทำงานกับการรถไฟมานานตั้งแต่ ห้า ปีขึ้นไป ในตำแหน่งด้านปฏิบัติการ ที่ใช้ทักษะความชำนาญ โดยวิธีทดสอบความสามารถและประเมินผลการทำงานจำนวนพนักงานมีน้อยกว่าเทียบเท่ากับภารกิจ และรถไฟทางคู่กำลังเสร็จ จะมีขบวนรถหัวรถจักรเข้ามาเพิ่มในอนาคต ดังนั้นต้องเพิ่มคนให้สอดคล้อง ทุกวันนี้พนักงานและลูกจ้างทำงานกันหนักมาก ส่งผลต่อสุขภาพ และคุณภาพชีวิตอยากให้รัฐบาลเข้าใจนี่สหภาพเขายื่นนะครับเขายื่น ต่อบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ โดยเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพนักงานเกษียณอายุจำนวน สองร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ส่วนใหญ่เป็นพนักงานด้านปฏิบัติการร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดหกสี่ ทำให้คงเหลือพนักงานณวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียง แปดพัน หกร้อยหกสิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปดจุดศูนย์แปด ของกรอบอัตรากำลังตามมติคณะรัฐมนตรีที่กำหนดไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นแปดพันสิบห้า คน และหากการรถไฟจะดำเนินการรับพนักงานใหม่ตามเงื่อนไข จะสามารถรับได้ไม่เกิน สิบห้า คน ขณะที่ บทบาทหน้าที่ภารกิจหลัก ของการรถไฟ ปัจจุบันมีการเดินรถโดยสารจำนวน สองร้อยห้าสิบ ขบวน และขบวนรถสินค้าจำนวน สองร้อยสิบเอ็ด ขบวน รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเอ็ด ขบวน จำเป็นต้องมีพนักงานด้านปฏิบัติการที่เกี่ยวข้อง ทั้งการเดินรถ การซ่อมบำรุง และการโยธา เช่น พนักงานขับรถ ช่างเครื่อง นายสถานี ด้านซ่อมบำรุงทาง และซ่อมบำรุงระบบอาณัติสัญญาณ รองรับจำนวนกว่า สี่พัน คน ซึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการเดินรถและระบบโครงสร้างพื้นฐาน และในอีก สิบ ปีข้างหน้า จะมีพนักงานเกษียณอายุการทำงาน สามพันหกสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นในส่วนของพนักงานด้านปฏิบัติการร้อยละ แปดสิบสี่จุดห้าหนึ่ง แต่จะสามารถรับพนักงานเพิ่มตามเงื่อนไขมติคณะรัฐมนตรีได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเท่านั้น จะยิ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำเนินงานตามภารกิจของรัฐบาลครับ รัฐบาลเขามีมติให้ลดพนักงานเนาะช่วงปี สี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ทำงาน Nai phon ก็ลดเหมือนกันนะครับ นะครับ ที่ทำงาน Nai phon ก็เป็นรัฐวิสาหกิจเก่านะครับ ท่านใดที่มีบุตรหลานที่เพิ่งเรียนจบ มีความสามารถเกี่ยวกับเรื่อง ขับรถ วิศวะก่อสร้างสายงานนี้นะครับ รอฟังข่าวความคืบหน้าว่าคณะรัฐมนตรีเขาจะมีมติเห็นชอบตามที่ สหภาพแรงงานการรถไฟแห่งประเทศไทยเสนอหรือเปล่า เพราะว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ขาดแคลน พนักงานด้านปฏิบัติการนี่ มากนะครับช่วงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพ ในภารกิจการเดินรถของขบวนรถไฟที่กำลังสร้างแล้วก็จะเสร็จภายในอนาคตนะครับ ท่านใดมีบุตรหลานที่มีความสามารถเรียนสายวิศวะ นะครับเกี่ยวกับรถไฟ ก็รอฟังข่าวความคืบหน้าต่อไป นะครับ โชคดีปีใหม่ทุกคนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และตลอดไป ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกการรับชม หากมีข้อมูลเพิ่มเติมติชม ได้นำ Nai phon มาคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ได้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ